สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้มา มาดู การคั้นส้มผักบุ้งนาด้วยค่ะพี่น้องเด้อนี่ค่ะ ผักบุ้งนา นาน้องเตือนใจค่ะ น้องสาวภูมิพันธ์เก็บมา ผักบุ้งนาวันนี้หนึ่งกิโลกรัมนะคะ เดี๋ยวเราบีบบีบก่อน บีบให้เขาอ่อนตัวก่อน นี่ค่ะ ใส่เกลือลงไปเลยค่ะผักบุ้งนาหนึ่งกิโลกรัมนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ใส่เกลือลงไป สามช้อนโต๊ะนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ สามช้อนโต๊ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป ใส่น้ำตาลทรายลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือสาม น้ำตาลทรายหนึ่ง คั้นเลยค่ะ ค่อยๆบีบ ค่อยๆคั้นลงไป โอ้ ผักบุ้ง สวยมากเลยค่ะ ผักบุ้งหนาด้วยค่ะพี่น้อง ที่เป็นก้านสีแดงๆ ผักบุ้งหนา นี่ค่ะ คั้นส้มผักบุ้งนา ค่อยๆคั้น ค่อยๆบีบไปเรื่อยๆ ออกกำลังกายค่ะ ก้านใหญ่ก็อาจจะใช้เวลาหน่อยนึงนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณด้วยไลค์ค่ะพี่น้องนะคะ เขาอาจจะก้านแข็งนิดนึง เพราะว่า ผักบุ้ง สมบูรณ์มากเลยค่ะ ค่อยๆบีบลงไป นี่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำ คั้นส้มผักบุ้งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ ช่องโคมพันตุลากันค่ะ นี่ค่ะ ทำครั้งละกิโลค่ะ อันนี้หนึ่งกิโลนะคะ น้องเตือนใจน้องสาวโคมพันเด็ดก้านโอเด็ดใบอะไรนะ ขออภัยค่ะ เด็ดยอดเด็ดใบออกเรียบร้อยค่ะ เพื่อไม่ให้ผักบุ้งขม คือใช้เฉพาะก้านเลยค่ะ นี่ค่ะ ใช้เฉพาะ ใช้เฉพาะยอด ยอด ยอด ยอดผักบุ้ง เด็ดยอดออก ใช้เฉพาะก้านนี่ค่ะ ส่วนที่เป็นก้านนี่ค่ะ ยอด ยอด เด็ดปลายยอดออกนะคะ เด็ดปลายยอดออก เพราะว่าปลายยอดนี่จะขมมาก ขม ขมแล้วก็เป็นไม่อร่อยค่ะ ทำให้ผักบุ้งเราไม่อร่อย แล้วก็ใบก็เด็ดออกเลยค่ะ เด็ดไปให้กระต่าย เด็ดไปให้กระต่าย เด็ดไปให้หมูกินค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ค่ะ นี่ค่ะ ผักบุ้งนาเรามีเยอะใช่ไหมคะ เราก็ เก็บมาคั้นส้มไว้กินพี่น้อง เรากินยอดเราอาจจะเบื่อ ผัดก็อาจจะเบื่ออีก นี่ค่ะนำมาทำ นำมาทำเป็นคั้นส้มผักบุ้ง วันนี้คุณพันจะทำ ยำผักบุ้ง ยำกรอบ แต่ตอนนี้ทำคั้นส้มก่อนนะคะพี่น้อง เฮ็ดเมนูคั้นส้มก่อน นี่ค่ะ คั้นไปเรื่อยๆ ให้เขาอ่อน ออกกำลังกายไป ออกกำลังกาย ใช้กำลังค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ให้กับเป็นกำลังใจให้กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ทุกกำลังแรงใจถือว่ามีคุณค่ายิ่งเลยค่ะ ผักบุ้งนาค่ะ เอฟ ซี ค่ะผักบุ้งนา แซ่บๆเลยค่ะ คั้นส้มผักบุ้งนา โอ้โห น้ำออกแล้วค่ะ พอน้ำออกแล้วเดี๋ยวคงพันจะไปล้างล้างแล้วก็มาคั้นรอบสองอีกนะคะ ผักบุ้งนาเนี่ยต้องคั้นสองรอบเลยค่ะ เพราะว่าความขมความ ฝาดนี่ก็จะมีเยอะ ก็ผักบุ้งแก้วผักบุ้งแก้วนี่ก็ คั้นรอบเดียวได้เลยค่ะ แต่ผักบุ้งนาสองรอบเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี บางท่านถามมาบอกว่า น้ำเขามานะ น้ำแช่ข้าว น้ำแช่ข้าว น้ำเขามา น้ำแช่ข้าวน่ะ ใช้ข้าวเจ้าแช่ได้ไหม น้ำซาวข้าวเจ้า แช่ข้าวเจ้าได้ไหม ได้ค่ะ ได้ทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวเลยค่ะ ใครไม่มีข้าวเหนียวก็ใช้ข้าวเจ้าก็ได้ค่ะ น้ำซาวข้าว ก่อนที่เราจะหุงข้าวค่ะ ล้างออกแล้วก็ เป็นน้ำซาวข้าว น้ำซาวข้าวก็มีประโยชน์คือจะเร่งให้ส้มผักของเราเปรี้ยวเร็วขึ้น น้ำซาวข้าวค่ะ ทำให้เปรี้ยวเร็วขึ้น นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ก็จะเป็นสีคล้ำๆแบบนี้เพราะว่าเป็นผักบุ้งนานะคะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ เป็นผักบุ้งนาก็จะเป็นออกเป็นสีคล้ำๆเดี๋ยวจะไปล้างแล้วก็จะคั้นอีกรอบนึงก่อน เดี๋ยวคุมพันไปล้างก่อนนะคะ น้ำออกมาเยอะแล้วค่ะ ไปล้างก่อนค่ะ ล้างออกเรียบร้อยแล้วค่ะ คั้นรอบเดียวค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ อร่อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ สวยงามเลยค่ะ นี่ค่ะ คั้นรอบเดียว คั้นประมาณเจ็ดนาที แล้วก็ล้างน้ำออกเลยค่ะ นี่ค่ะ ล้างน้ำออก แล้วก็ปั้นให้สะเด็ดน้ำ ทีนี้เราก็จะมาปรุงเครื่องเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ คั้นรอบเดียวค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เพราะว่ากุมพันชิมดูแล้วอร่อยเลิศเลยค่ะ เดี๋ยวเราปรุงเครื่องกันนะคะผักบุ้งหนึ่งกิโลกรัม เราจะใส่น้ำแช่ข้าว ใส่น้ำแช่ข้าวเหนียว หรือว่าข้าวเจ้าก็ได้นะคะ น้ำซาวข้าวเจ้าก็ได้ หนึ่งลิตรค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อีกนิดนึงนะคะ อีกนิดนึงค่ะ อันนี้คือหนึ่งลิตรนะคะ ใส่น้ำตาลทรายหนึ่ง สอง สาม ใส่น้ำตาลทรายสามช้อนโต๊ะ ใส่เกลือ หนึ่งช้อนโต๊ะแค่นี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ช่วงที่เราคั้น ช่วงที่เราคั้นใส่เกลือ ใส่เกลือสามช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ หลังจากที่เราคั้นเสร็จเรียบร้อย คั้นไปเจ็ดนาที แล้วก็ล้างน้ำ ล้างน้ำขมน้ำฝาดออกให้เรียบร้อยให้จนน้ำใสค่ะ ล้างประมาณสามรอบน้ำใสค่ะ แล้วเราก็ปั้นให้สะเด็ดน้ำ แล้วเราก็ มาปรุงเครื่องเลยค่ะนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ พักไว้นอกตู้เย็นนะคะ ประมาณหนึ่งวันรับประทานได้เลยค่ะ ถ้าเราทานไม่หมดเก็บใส่ไว้ในตู้เย็นค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ คั้นส้มผักบุ้งค่ะพี่น้องนี่ค่ะ คั้นส้มผักบุ้งนาด้วยค่ะ โอ้ปุ่นน่ะ เป็นแต่แซ่บค่ะ เอฟ ซี ค่ะดูค่ะ สูตรคูณพันง่ายๆเลยนะคะ นี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ นี่ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะนี่ค่ะ คั้นส้มผักบุ้งค่ะพี่น้อง โอ้ สุดๆเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณเลยๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ คั้นส้มผักบุ้งนาด้วยค่ะเด้อ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ